นะครับ
นำทุกท่านกลับมาที่สนาม 80 พรรษาเฉลิมพระเกียรติและสนามร่างครับเป็นการแข่งขันฟุตบอล
สนามหนึ่งนะครับเป็นรุ่น
7 คน Chang Football Club 2024 ครับรอบชิงชนะเลิศครับสนามที่ 1 ครับเป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศรุ่น 10 ขวบครับระหว่าง DAVID LE BRAS ครับในชุดสีน้ำเงินครับ พบกับ ฟ้าใสรวมรถบ้าน FC ครับในชุดสีแดงครับ รอบชิงชนะเลิศเกมกำลังจะเริ่มครับ
พอสงสัยเพิ่งอาบน้ำปะแป้งมาสนามที่2ครับเป็นการชิงชนะเลิศรุ่น12 ปีนะฮะ
โลโก้ของอะไร
ยังไม่แพ้ใครมาตั้งแต่
ฮะ พี่เด๋อ
รอบแรกเลยครับ
ยิงไหมไม่ได้ครับยิงไม่ได้ครับโอ้ออกไปแล้วครับ โอ้โห super save ครับจังหวะนี้ครับ ยิงเอาเข้าไหมครับ เข้าไปแล้วครับโอ้โห กลายเป็นฟ้าใสรวมรถบ้าน FC ครับยิงขึ้นนำเรือบาสไปแล้วครับ 1-0 ฟ้าใสเอาแล้วครับเรือบาสดักได้เรือบาสเรือบาสเรือบาสจี้เข้ามา โอ้ ไม่ยิงครับแม่ไปเล่นหลายจังหวะไปหน่อยครับจังหวะนี้ เข้ามือผู้รักษาประตูของเรือบาสครับ เรือบาสทุ่มมาติดจังหวะนี้ครับเรือบาสโยกเข้ามา เข้ามือผู้รักษาประตูของฟ้าใสครับ บอลทุ่มของฟ้าใสทุ่มเร็วไปฟ้าใสยิงติดเซฟ ซ้ำโอ้ เจ้าแฝดครับโอ้ยิงเป็น2-0ครับสำหรับฟ้าใส รวมรถบ้าน FC
พยาบาลค่ะเร่งด่วนเลยนะคะ สนาม3ค่ะหน่วยแพทย์ค่ะด่วนเลยค่ะ
มาใหม่ก็เรือบาส เรือบาสโอ้โห ยังไม่ได้ครับ ฟ้าใสเจอเรือบาสดักมาคืนเหมือนกัน ไปอย่างแล้วเรือบาสมาแล้วยิง ติดเซฟครับโอ้โหกลายเป็นเตะมุมของเรือบาสครับ เรืออ้าวเรือบาสไปพลาดแบบนี้ โดนไม่โดนโดนไม่โดนมีแถวสองโอ้โห ข้ามคานครับเกือบไปแล้วครับ ใครดูU12อยู่ตอนนี้ในไลฟ์โดนอีกไม่โดนแม่ โดนอีกไม่โดนแม่ เลอบาสโอ้เลอบาสตั้งเกมมันไม่ได้ครับตอนนี้ครับ บอลทุ่มของเลอบาสทุ่มไปเสาแรกเอาแล้วครับฟ้าใสดักได้ ยังเป็นบอลของเลอบาสเลอบาสช้าแล้วครับเอาแล้ว ช้าแบบนี้โดนไหมโดน เรียบเรียบเรียบร้อย ยกยาวๆโมงอีกแล้วโอ้4-0ไปแล้วครับโอ้กลับมายากแล้วครับแบบนี้ครับ DAVID LE BRAS ยิงเซฟโอ้โห ยิงไม่โอ้ยยังไม่ได้ครับ อากาศกีฬาอยู่ 2-0 ครับ ในสนามที่2ของอยู่อ้าว โอ้ ยังไงครับ ยังไงได้ครับลูกนี้ครับแม่เป็น5-0ครับ โอ้ถ้าจะพูดแบบบ้านๆก็คือรอดดากครับโอ้ โอ้กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ เป็น DAVID LE BRAS ครับแพ้ให้กับฟ้าใสรวมรถบ้าน FC ไป
สำหรับสนามหนึ่งก็จบการแข่งขันแล้วนะครับในรุ่น
0-5 ครับ
10 ปีนะครับ
คว้าแชมป์ฟุตบอล Chang Football Club
ก็เป็นทางด้าน ฟ้าใสรวมรถบ้าน FC นะครับชนะ
2024 รุ่นอายุไม่เกิน
เดวิดเดอะบัสไปด้วยสกอร์ 5-0 นะครับ
10 ขวบไปได้ครับ โอ้สุดยอดครับฟ้าใสรวมรถบ้าน FC ครับ